โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้ เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสอนหาโทเค็นนะครับแลกตัวละครฟรีๆนะครับแลกชุดฟรีๆแล้วก็แลกสกินปืนฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับผมก็จะหายังไงก็จะลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเราก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมของใหม่แล้วก็ Free Fire Advance ด้วยนั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรม top up กันก่อนแล้วกันนะครับนี่นะครับเติมครบนะครับเติมครบ499เพชรนะครับก็คือจะได้รับท่าทางนี้เลยนะครับนี่ ท่าทางตัวนี้เนี่ยเป็นท่าทางของจัสตินบีเบอร์เลยนะครับเวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เสียงด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็จะมีไม้เบสบอลกีตาร์โป่งนั่นเองนะครับนี่นะครับโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับเวลาถือก็ประมาณนี้ นี่แต่ พี่ มันดูแปลกๆนะแม่มันหันตรงเนี้ยหันตรงสายกีตาร์เข้าข้างในนะครับน่าจะหันออกข้างนอกน่าจะสวยนะครับแต่ว่าดูฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเติมครบ499เนี่ยก็คือจะได้รับ2อย่างนี้ไปเลยนั่นเองคือเติมครบรับฟรีนั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมเว็บไหนปลอดภัยเพชรไม่แดงนะครับนี่พี่แนะนำเลยนะครับเว็บเติมเกม .com นั่นเองเป็นเว็บของ Garena เลยนะครับปลอดภัย 100% นะครับสำหรับเว็บนี้ก็จะมีให้เติมแบบว่าผ่านแอป Shopee Pay นะครับก็จะมีโบนัสเพชรด้วยนะครับหรือว่าจะผ่านบัตร Garena นะครับของ เซเว่นนะครับก็มีโบนัสเพชรเหมือนกันนะครับตามนี้เลยนะครับก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลยว่าเว็บเติมเกม .com นั่นเองนะครับเว็บจริงก็จะมีโลโก้ Garena แดงๆอยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็เพชรไม่แดงด้วยนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมต่อไปคืออะไรนะครับมาเดี๋ยวพี่จะเรียงไปทีละอันกันเลยนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นร้านค้าความมืดนะครับนี่นะครับใครได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับพี่ได้ 75% นะครับส่วนตู้ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ 72นะครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่า พี่ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะดูดิมีแต่ตั๋วแล้วก็ พวกเนี่ยพวกบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างห้องนะครับแต่พี่ก็มีเยอะละนะครับก็มารีวิวกิจกรรมเฉยๆนะครับผมเอาใครที่อยากได้ก็ มาสุ่มกันดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลุ้นก่อนนะมันต้องกดลุ้นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับกิจกรรมนี้มากี่วันเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะมันบอกไว้เนี่ยอ๋อมันบอกข้างหน้านี่ไงมา8วันนะครับมา8วันแล้วก็สำหรับกิจกรรมเพชรม่วงตอนนี้ก็อัปเดตของรางวัลมาใหม่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ ชุดนี้ นี่นะครับนี่ Step Up ชายนั่นเองนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับใครอยากได้เอาเพชรม่วงมาแลกได้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของอะไรกัน นะครับพวกของไอวอลนะครับนี่ไอวอลก็มาใหม่เหมือนกันนะครับผมเนาะ แล้วก็มีกระทะด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเพชรม่วงนะเป็นแบบ มันมาชั่วคราวนะครับหมดกิจกรรมเนี่ยวันที่9นะครับที่จะถึงนี้นั่นเอง นะครับส่วนภารกิจก็เหมือนเดิมครับผมก็จะมีให้ใส่โค้ดก็จะมีเอาตัวรอดล็อกอินรายวันเล่นกับเพื่อนนะครับผมประมาณนี้นะครับกิจกรรมสอนหาเพชรม่วงพี่ก็ รีวิวมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะครับผมประมาณนั้นทีนี้ มีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับผมก็จะมีทางด้านของ ไอเทม rare นะครับโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับอยู่ในกล่องร้านค้านั่นเองนะครับนี่ตามนี้ นะครับตามนี้เลย นะครับก็กล่องละ25เพชรนะครับก็จะมีชุดทรชนนะครับนี่เต็มเลยนะครับมีทุกอย่างนะมีท่าทางมี skin รถ มีกระเป๋ามีร่มอะไรต่างๆนะครับหรือว่าใครดวงไม่ดีได้โทเค็นนะครับกุญแจก็สามารถเอามาแลก ชุดพวกของไอเทมต่างๆได้นั่นเองนะครับประมาณนี้ นะครับทีนี้มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ไล่ดูทีละอย่างเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีตู้ diamond ใหม่นะครับนี่นะครับตู้ diamond royal ใหม่นั่นเองนะก็จะเป็นชุดใหม่เลยโอ้โห โคตรเท่พี่มีตั๋วอยู่14ใบมา จัดเลยแล้วกันเผื่อดวงดี โห เกลือ มาเหลืออีก6ใบ มาดิ ปึ๊บ โห เกลือ ได้ชุดอะไรก็ไม่รู้ได้เช่าด้วย โอ้โหโคตรเกลือเลยนะครับผมโอ้โหใครหมดกี่ใบตั๋วหมดกี่ใบหรือว่าเพชรหมดกี่เพชรคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมไม่ออกนะครับผมโอ้โห ก็จะเหลือ3อย่าง4อย่างนะครับที่พี่ยังไม่มีนะเนี่ยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม ตู้ lucky ใหม่นั่นเองนะก็จะเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับเซตผู้หญิงนี้แล้วก็จะมี skin ปืน M24 อยู่ในตู้ Lucky Royale เหมือนกันนะครับนี่นะครับใช้ตั๋วแลกเปลี่ยนปืนมาสุ่มได้นะครับหรือว่าจะใช้เพชรก็ได้นะครับในส่วนตู้นี้นะครับผมคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับแล้วก็ Elite Pass นะครับก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับส่วนลด Elite Pass ใครได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับส่วนตัวพี่เนี่ยได้ 55% พี่ก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอวาร์ปไปส่วนเซิร์ฟ Advance กันหน่อยละกันนะครับเซิร์ฟ Advance เนี่ยที่มีอัปเดตใหม่คร่าวๆเนี่ยก็จะมีทางด้านของตัวนี้นี่นะครับมีโหมดนะครับ ตรงนี้นี่กดเข้าไปมันจะเป็นเหมือนแบบว่า แยกนะครับแยกโซนฟรีสไตล์นะครับที่แบบว่าเอาไว้แชทกันเนี่ยนะครับเอาไว้คุยกันเนี่ยแยกออกมาอีกโซนหนึ่งนะครับนี่นะครับจะอยู่โซนตรงนี้เลยมีสนามฟุตบอลด้วยนะครับสำหรับโซนนี้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็จะเป็นย่านคนชิลนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีสนามบอลข้างในนะครับนี่อันนี้เป็น skill ตัวละครใหม่นะดูโคตรเท่เลย นะครับมันวิ่งไวนะครับ <laughs> นี่เรียกว่า The Flash นะครับนี่ โคตรจะเท่พี่ก็รีวิวไปใน TikTok แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นสนามบอลเลยนะครับนี่ข้างในใครอยากดูรีวิวก็สามารถไปดูใน TikTok ได้เลยนะครับเนาะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับพี่อัปเดตให้แบบ เล็กๆน้อยๆนะครับพอเป็นน้ำจิ้มนะครับสำหรับ Free Fire Advance นะครับทีนี้มาเรามาดูในส่วน กิจกรรมนะครับที่หาโทเค็นมาแลกตัวละครฟรีกันดีกว่านะครับผมก็จะอยู่ทางด้านของตัวนี้ นะครับนี่นะครับเล่นรับเหรียญของรางวัลนั่นเองนะครับ login สังหารศัตรู10 คนเล่นกับเพื่อน2รอบนะครับลงเล่น90 นาทีก็คือจะได้รับโทเค็นวันละ8โทเค็นเลยนะเป็นโทเค็นตรงนี้นี่นะครับเป็นสีน้ำตาลตรงนี้เลย นะครับผมก็คือสามารถเอามาแลกตัวละครได้นะครับนี่นะครับก็คือจะสามารถแลกได้ในวันที่17ส่วนโทเค็นเนี่ยจะเปิดให้เก็บวันที่10นะครับเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับพี่ก็มารีวิวก่อนนะครับผมแล้วก็จะสามารถแลกชุดได้แลก skin ปืนถาวรได้แลกทรงผมได้ในวันที่ เท่าไหร่อ่ะ17ถึง18วันเดียวเท่านั้นนะครับนี่ก็จะมีตัวละครตัวนี้ นะครับผมนี่ โอ้โหเท่ โคตรจะเท่เลยนะครับผมแล้วก็จะมีชุดนะครับนี่ชุดผู้หญิงแพ็คชุดผู้หญิง มาในธีมครบรอบ5ปี Free Fire นั่นเองนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืน SVD นะครับนี่นะครับผมโอ้ลายโคตรสวยเลยนะครับแล้วก็จะมีทรงผมนี่ทรงผมผู้หญิงเลยนะครับเอ้ยใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยดูดินะครับนี่ชายและหญิงใส่ได้ด้วยกันด้วยนะครับนี่แล้วก็จะมี skin รถ มีรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังนะครับมีแผ่นเพลงนะครับมีบัตรสร้างห้องนะครับคราฟแลนด์แล้วก็บัตรสร้างห้องธรรมดานั่นเองนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับก็รอกันได้เลยวันที่10นะครับรอเก็บกันได้เลยสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ